เนื้อมีหนัง
โฟกัส
กัดเอาเร็ว
โฟกัส โฟกัสมาดูนี่เร็ว โฟกัสนี่อะไรอ่ะ
อีกคิดอ่านไม่เข้าใจ
อุ้ย
พูดเดี๋ยวประชุมแล้วก็เลยรีบ
เค้กของใครเอ่ย
เค้ ก
เค้กของใครลูก
การพัฒนาศักยภาพ
เค้กของลูกา
ไหนร้องเพลงยัง
รายชื่อผู้ร่วมประชุม
ร้องเพลงยัง
ดูกันมีเค้กด้วย
เขาเอาตั้งห้าร้อยชื่อ
เอออ่ะเร็วแถบเร็ว
Happy birthday Happy birthday คูรู Happy birthday Happy birthday คูรู Happy birthday คูรู
อ่ะคุณย่าให้ของขวัญค่ะ
Happy birthday Happy birthday
ให้ของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เด็กดีนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆนะโตขึ้นเป็นคนดีนะคะ แล้วจะรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
เอามาเป่าแล้ว มาเป่าเทียนแล้ว
โอ้โห
โอ้
ดูกันเป่าเทียนออก
เออ
เปล่าทีเดียวจับเลย
ดีๆนะ อ่า ไปวางบนโต๊ะนะ
ดู ดูกันมีแค่
ค่
อืม
เออเออเอาไปวางโต๊ะนู้นวางโต๊ะนู้นโน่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 นดีๆนะคะโอ้โหวันนี้มีแขกมาหนึ่งท่านตบมือ
ะ
อืม
แขกไม่เอาของขวัญมาด้วยแขก
วางบนโต๊ะนี้สิลูกเออโต๊ะโต๊ะเนี้ยโต๊ะอ่าเดี๋ยวพอดีอหลุด
อ่า
โอ้ยหลุดหลุดหลุด
อืม
นี่
เค้กใครอะคะ
ที่ว่าตัดกลางคืนนะเนี่ยโฟกัสอะตัดกลางวันเลยเหรอลูก
เนี่ยที่ก็จะไปกินซูกี้กันเนี่ยเขาไอ้นี่นะรู้สึกว่าใครวันเกิดก็จะมีเค้กให้
แค่ แค่
อืม
มันต้องคนละใบหรือ
อืม
ดูกันมีแค่สีดำด้วย
การ
สีน้ำตาลสิ
ดูกันมีแค่สีน้ำตาลแล้ววันนี้ดูกันจะกินเค้กด้วยนี
วันนี้ลุงทอมกับป้าพึ่งโทรมาให้หนูฝากให้
่
Happy Birthday หนูหรือเปล่า
นี่
นะ
อ้าวหลุดอีกแล้วหลุดหลุดได้
อืมขอนไม้หลุดอ่ะลูก
ไม่เข้าใจเขาไม่มี
ทำไม
นี่ออกกันนะ
ลงหลายคนได้มั้ง
ว้ายแบบนี้ตัดยากอ่ะ
เออลงนั่นแหละ
ตัดยากไหม
ลงนั่นแหละ
ตัดเนี่ย
ไม่ยากหรอก ไหน
ที่กัน
เออเอาตัด
ตัดตัดตัด
ตัดเลย
อ่ามามาช่วยจับลูก
การประชาคมต้องมีผู้แทนครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงและมีอายุตั้งแต่สิบห้าขึ้นไป
มาช่วยจับ อันใหญ่ไปลูกอันอันเล็กๆก่อน
อย่างน้อยครัวเรือนละหนึ่งคนหรือไม่
เล็ก
เล็กตัด
น้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของครัวเรือนทั้งหมด
ๆอืม
คนล่ารายชื่อ
สองมือลูกสองมือช่วยกันกด โอ้ยหลุดเลย
ของอีทมันมีทับไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ทีวีไม่มีทับ
หลุด
อืม
ไม่มีทับ
เลยมันตัดยากใช่ไหม
เออเอาใคร
มามาช่วย
ตัดที่
อุ้ยเค้กช็อกโกแลตด้วย
มันมันไม่ได้
นี
อืม
่
ในครัวเรือนอายุสิบห้าขึ้นไปก็มีใครก็ลง
มาจับได้
ค่ะให้มีความสุ นะคะ สุขภาพพลามัยแข็งแรงนะ
มาแล้ว
อันนี้ยกให้ป้าอีทค่ะ
มาแล้ว
ก็กินกับอะไร
เอาวางเขาลูกโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ให้โฟกัสน่ารักนะคะแข็ง
ของป้าอีสวยจัง
เอา
แรง
เลย
ซ่อมให้ด้วยลูก
ให้อันนี้ด้วย
ไปซ่อมไป
ให้ลูกบุ๊กไอเชอรี่ด้วย ขอบคุณค่ะ
คุณนะคะ สุขภาพดีนะคะ
สวยๆนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ดูดูกันนะกินกับไป
จะกินกับไปอีกอ่ะอ่ะ
อ่ากินกับป้าอีทก็ได้ค่ะ
ขาดทุนอีกถูกชอบใจของป้าอีทเป็นแดงๆไงถูกใจ
ใส่อ่ะจิ้มเลยอะไร
โตขึ้นร่ำรวยเหมือนยาย่าหรือณเดชน์นะลูกนะ เงินไหลมาเทมาลูก
เอาไหนเอาอันนี้ เอาอันนี้อันไหน จิ้มอันนี้อ่ะ เอาเข้าไหม
เออเจอแล้วเมื่อคืนนี้เขาประกาศแม่
อ้าว ท่านั่ง
หลับตุ้ยไปเมื่อไหร่ไม่รู้
อ๋อ
ท่านั่ง
ใครอะด้วยสิ ขอบคุณค่ะ
อายุนั่นฝันยืนนะลูกนะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ เอาไว้รวยๆคุณย่าให้เป็นล้านเลยนะลูกนะ อ่า
อ่า
อืมร่ำรวยร่ำรวย เอาตังค์คือให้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 ป้าดูสิอาใจดีไหมลูก
อะชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปโฟกัส
ป้าอีทลืมหมวกนะเนี่ยป้าอีทเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวต่อลูก
แล้วดอกอะไรอ่ะ
เนี่ยป้าอีทลืมหมวกนะ
พี่ตาให้มา
ขอบคุณค่ะพี่ตา
อืม
อืม
อ่า ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
สี
พี่แนนให้มา
ให้ให้มา
อืม
อะขอบคุณค่ะ
อะไร
แล้วไปมองกล้องป๊าป๊าแล้วบอกขอบคุณค่ะพี่แนนคุณยัง
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เนยอยู่ไหนอ่ะ
พี่แนนอยู่บ้านลูก
นี่ไงขี่
อ่า
อืม
ขี่
ชอบไหมคะ
ต่อ
นี่ อุ้ย ชุดระบายสี
ก็สบายขี่
มีอะไรด้วย
เจ้าหญิง
มีเจ้าหญิงด้วย
นะ
อันนี้พี่กิ๊กให้ ให้โฟกัส
ไหนพี่กิ๊กอะ
นะพี่กิ๊กอยู่บ้านลูกอาหันหันไปมองกล้องแล้วบอกขอบคุณค่ะเลย
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก
ชอบไหมคะ
พ่อ
อ่าอันนี้ชอบไหมคะ
พ่อ
แล้วอันนี้ชอบไหมคะ
พ่อ
แกะอันไหนก่อนดีนะ
เก็บอันนี้ก่อน
แกะอันนี้ก่อนเหรอ อันนี้ใครให้มา
พี่ตา
เออ แล้วอันนี้ใครให้มา
พี่แนนให้มา
แล้วอันนี้ใครให้มา พี่อะไร
พี่กิ๊ก
โอ้โหจำได้หมดเลยอะแซกโซโฟนอะ เออ นี่ใครให้คะ อันนี้ใครให้ลูก ใครให้ อืม ชอบไหมชอบอันนี้ไหม
ค่ะ
อืม
แกะแกะอ่ะ
แกะอันไหนดีนะ
แกะ
กระปุกของใครนะ
ของลูกกา
ตังใครให้มาลูก
เนี่ย
ไหนคุณย่าให้เท่าไหร่กลางมาดูดิกลางมาดูดิ โอ้ให้เท่าไหร่ลูก เออเอาใส่ลงไปเลย ค่อยๆลงลูก โอเค ลงไปแล้ว
อืม
แรก
อะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะชโย
ฮัลโหล.